พี่น้องมื้อนี้มาพบมาพ้อกับช่องอานนท์ สาม เค เค เว้าไปคือเก่าพี่น้องมาพี่น้องมื้อนี้ ได้ซอยจุอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้ ซอยจุลูกเต๋าพี่น้อง มาฝากพี่ต้อนน้องอีกคือเก่าจ้าพี่น้อง เพราะว่าอยู่ทางใกล้ทางไกลนะพี่น้องมาแซ่บๆนำกันอีกคือเก่าจ้า นี่แหละพี่น้องทีเด็ดนี่แหละ ซอยจุลูกเต๋าลอยเพี้ยพี่น้องมื้อนี้ ลอยขี้เพี้ยพี่น้อง คุณลุยพี่น้อง เห็นเป็นลูกเต๋าเนาะพี่น้อง น้อง ผักเขาก็มีหลายอย่างนะพี่น้อง มีสาระแหน่ มีผักกาดขาวพี่น้องแล้วก็มี มะระพี่น้อง มีมะเขือม่วงเนาะพี่น้องเนาะมีผักชีลาวพร้อมพี่น้องเอ้ยมีหลายอย่างอยู่มื้อนี้ มาพี่น้องลงมือเลยจ้าพี่น้องแซ่บๆนำกันมื้อนี้ ซอยจุลูกเต๋า ลอยขี้เพี้ยพี่น้อง คักๆแซ่บๆนำกันมื้อนี้ มาพี่น้องบ่อย่างไรอย่าห่าง อืมน้ำจิ้มพี่น้อง นี่พี่น้อง แซ่บๆพี่น้อง ผมอำล้ำอำล้ำพี่น้อง หมักละพี่น้อง ใส่แก้วน้อยพี่น้องน่ารักเนาะ สดจีเพียพี่น้อง ผมมันล้ำ พันตับ ผ่าขี้ริ้ว พี่น้องพันใส่กันเลยหรอก โอ้โห ต้องขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องผู้บ่กินเนื้อเนาะ อืม ใส่ผักเลี้ยวน้ำ เอาไปเทเลยพี่น้องไม่ต้องตัก เอาไปเทใส่เลยลูกอืม เทราดเลยพี่น้อง แล้วก็สดเลย อืม เจอมั่ง ห่อคำแบบกระคักจักบาทเบิ่งกันพี่น้อง เป็นลูกเต๋าใหญ่ๆพี่น้อง ใส่ลงไป แล้วก็ใส่ตับพี่น้อง ใส่ตับแล้วก็ใส่สามสิบกีบ โอ้พี่น้องเอามันเอารอบนี้ เทน้ำจิ้มราดพี่น้อง ใส่บักพริกเข้าไป มาพี่น้อง เพื่อพี่เพื่อน้องเด้อคำนี้เด้อแซ่บๆน้ำกันนะ อืม แซ่บๆพี่น้อง ใส่แบบเทใช่เลยพี่น้องมันจังคัก มันต้องตัก อืม ผมมันล้ำมันล้ำพี่น้อง หมูซาใจพี่น้องเอ้ย อืมงมใส่ไปนี่เลย ผักกาดขาวอ่อนๆพี่น้อง ใส่เป็นลาดลงไปเลย อืม ไปกับน้ำเพี้ย แซ่บๆพี่น้อง นี่เนาะเขาเอิ้นว่าลูกเต่าลอยเพี้ย มันขมอำลำเข้ากันเลยพี่น้อง ลอยเพี้ยเบิ่งเลยพี่น้อง จุ่มกับน้ำเพี้ยก็คัก แต่ก็มาตอนแจ้วพี่น้อง อืม ห่อลูกเต๋ากันพี่น้อง เอาลูกเต๋าห่อใช้ผักกาดขาว อืม แล้วก็เทน้ำจิ้มใส่เลยพี่น้องเอ้ย <laughs> แซ่บใหญ่ๆแล้วพี่น้อง อืม อืม คลิปนี้ก็จะขอจบลงเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ ต้องขอโทษขออภัยผู้บ่กินเนื้อเนาะพี่น้องเนาะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องกดติดตามช่องอานนท์ สาม เค เค ออกไปเด้อพี่น้องให้ เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิป ให้พี่ให้น้องเบิ่งอีกคือเก่าพี่น้องคลิปต่อๆไปเนาะ ขอลาเลยเด้อพี่น้อง